เมื่อวานนะครับมีท่านหนึ่งถามผมเข้ามาในกลุ่มนะครับว่า ถ้าเกิดเราจะซื้อที่ดินภบท5นะครับมันจะมีความเสี่ยงไหมในอนาคตนะครับผมก็ได้ตอบในกลุ่มไปแล้วนะครับ คำตอบนะครับมีความเสี่ยงนะครับท่านยังให้เหตุผลต่อไปอีกนะครับว่าอ้าวแล้วที่แบ่งขายกันเป็นล็อกๆล่ะ จะทำยังไง นะทำไมสามารถทำได้นะครับนะผมจะขอตอบเป็น2ประเด็นนะครับข้อ1นะครับซื้อที่ดินภบท5มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยมันเป็นเพียงแค่ใบเสียภาษีบำรุงท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับเป็นพดสแล้วคือเสียภาษีและสิ่งปลูกสร้างซึ่งจะถูกกำหนดด้วยมูลค่าทรัพย์สินนะครับถึงจะได้เสียภาษี นะครับ ในส่วนคำตอบนะผมก็ตอบให้เลยนะครับว่ามันเสี่ยงแต่มันก็มีวิธีการซื้อนะครับ นะและสามารถออกโฉนดได้ไหมคนที่เอามาแบ่งขายเขาบอกว่าอาจจะออกโฉนดได้นะครับอันนี้ออกได้จริงๆถ้าที่ดินตรงนั้นไม่ได้ตกเป็นที่ดินของรัฐแต่อย่างใดนะครับสามารถออกโฉนดได้โดยอะไรฮะ โดยโครงการเดินสำรวจ นะครับ นะต้องขับเคลื่อนจากกระทรวงมหาดไทยลงมากรมที่ดินกรมที่ดินก็สั่งมายังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีการ ประชุมหารือแบ่งแต่งตั้งคณะกรรมการแบ่งแยกไปอำเภอไหนอำเภอไหนตามงบประมาณที่จำกัดจำเกลี่ยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าที่ดินภบท5ช่างเดินสำรวจนะครับศูนย์เดินสำรวจจะลงทุกที่ไม่ใช่นะครับจะมีกำหนดนะครับเวลาเดินจะเดินทั้งตำบล นะครับ จะเดินทั้งตำบลตีหน้ากระดานเดินนะครับมีการลงพื้นที่ประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตท้องถิ่นนะครับเพื่อให้ประชาชนนำชี้แนวเขตที่ทำกินอยู่ที่ไม่มีเอกสารอะไรนะครับนี่คือบทบาทหน้าที่ของศูนย์เดินสำรวจที่มีผลต่อที่ดินภบท5นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นภบท5นะเป็นที่ดินที่มือเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยก็ได้นส3ก็ได้นะครับนส3ถือว่าเป็นที่ดินมือเปล่านะครับนะมีที่ดินประเภทเดียวที่ไม่ใช่มือเปล่าก็คือนส4คุดสีแดงโฉนดที่ดินนั่นเอง นะครับนอกนั้นเป็นที่ดินมือเปล่าหมดเลย นะครับนะแต่ว่าศักดิ์และสีของที่ดินมันก็แตกต่างกันออกไป นะครับทีนี้ ในเมื่อความเสี่ยงเราจะลดยังไงได้บ้างนะครับก็คือหนึ่งแหละเราต้องตรวจสอบนะครับว่าที่ดินตรงนั้นนะไปตรวจสอบที่ช่างรังวัดที่สำนักงานที่ดินก็ได้นะครับจับค่าพิกัดไปก็ได้หรือตรวจสอบจากที่ดินข้างเคียงว่าบริเวณรอบๆข้างเนี่ยเป็นที่ดินประเภทไหนนะครับ เช่นมีโฉนดนส4ไหม นะครับมีโฉนดนส.4ไหมหรือติดป่าสงวนหรือติดที่สปก.หรือติดอะไรนะครับอันนี้ท่านจะต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะซื้อนะครับต่อให้เป็นการแบ่งล็อกขายก็แล้วแต่นะครับ ท่านอย่าลืมว่าท่านวางเงินไปแล้วเสียเงินไปแล้ว ยากมากๆที่ท่านจะได้เงินคืนนะครับเพราะฉะนั้นผมออกมาเตือนกันสำหรับคนที่อยากจะซื้อที่ดินภบท5ทำไมใช่ไหมครับเพราะที่ดินภบท5มันค่อนข้างที่จะมีราคาถูกกว่าโฉนดนะครับถูกกว่าแน่นอนโฉนดอยู่ประมาณ 3-4 ล้านภบท5อาจจะอยู่ประมาณ1ล้านนะครับหรืออาจจะประมาณ 500,000 600,000 โฉนดอาจจะประมาณ1ล้านอันนี้ก็คือ นัยสำคัญที่คนชอบเล่นภบท5แต่รู้ว่ามันเสี่ยงก็ยังชอบนะครับนะทีนี้ภบท5ถ้าเกิดมันไปตกอยู่ในที่สปก.ล่ะครับ ก็ซวยไปเลยนะครับเพราะจะไม่สามารถออกโฉนดคุดแดงได้โดยโครงการเดินสำรวจเด็ดขาดนะครับมีทางเดียวจะต้องไปยื่นคำร้องคำขอกับหน่วยงานปฏิรูปที่ดินเพื่อขอออกหนังสือ 4-01 ใบอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่นั่นเอง นะครับ นะมันจะไปคนละเส้นกันเลยนะครับโดยกับเคลื่อนโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยคุณนิรมนนะครับปัจจุบันนี้นะครับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วน ถ้าเป็นเอกชนก็คือนส.4ก็จะไปในส่วนของ มหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง นะครับ อันนี้คงจะได้คำตอบกันอย่างชัดเจนนะครับว่าสรุปว่ามันมีความเสี่ยงแต่ท่านจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ถ้าเกิดท่านอยากจะเล่นที่ดินภบท5นะครับหากชอบคลิปของผมอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆผมจะนำมาเสนอแบบนี้เป็นประจำตอนนี้ PM 2.5 นะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับก็พยายามใส่แมสกันนะตอนนี้ผมก็จะขอไปใส่แมสแล้วเพราะผมไลฟ์สดผมถ่ายทอดคลิปแบบนี้ผมใส่แมสผมไม่ถนัดนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน